ถ้าลูกดูดเต้าดี เน้นเอาลูกดูดเต้า เพราะว่าปากลูกนะคะจะกระตุ้นและสร้างน้ำนมแม่ได้ดี และทำให้น้ำนมของคุณแม่นะคะ สร้างมาเพียงพอต่อความต้องการของลูกค่ะ คุณแม่ถามมาบอกว่า แล้วถ้าจำเป็นต้องออกไปข้างนอกล่ะคะ ต้องปั๊มไหม แล้วนมที่ปั๊มอยู่ได้กี่ชั่วโมงคะแม่คุณแม่จำเป็นต้องออกไปข้างนอกนะคะ คุณแม่สามารถที่จะบีบนมด้วยมือ หรือว่าปั๊มนมนะคะ เก็บไว้ให้ลูกกินตอนช่วงที่แม่ค่ะ ออกไปข้างนอกก็ได้ค่ะ แต่ปริมาณนมนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีมากมายนะคะ ให้มีปริมาณเท่าๆกับจำนวนชั่วโมงที่คุณแม่ห่างลูกออกไปข้างนอกบ้าน ยกตัวอย่างเช่นคุณแม่นะคะ ห่างลูกออกไปนอกบ้านทำธุระนะคะ ประมาณ 4-5 ชั่วโมง คุณแม่ก็จะต้องมีนมสต๊อกนะคะเนาะให้ลูกกินประมาณ 4-5 ออนแบบนี้ค่ะ แล้วถ้าปริมาณน้ำนมของคุณแม่นะคะ ไม่ได้เยอะมาก คุณแม่สามารถที่จะบีบนมนะคะ ใส่ขวดเก็บน้ำนมนะคะ แล้วก็แช่ในตู้เย็นไว้แบบนี้ได้ค่ะหรือคุณแม่จะบีบนมปั๊มนม เก็บใส่ถุงเก็บน้ำนมนะคะ แล้วเก็บแช่ในตู้เย็นไว้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะ เก็บนมแม่นะคะ แช่ตู้เย็นช่องเก็บน้ำเย็น จะสามารถเก็บรักษานมแม่ได้อยู่ที่ประมาณ 3 วันค่ะ ถ้าลูกดูดเต้าดีอยู่แล้วนะคะ สนับสนุนส่งเสริมนะคะ ให้ลูกเข้าเต้านะคะ เพราะว่าปากลูกจะดูดกระตุ้นน้ำนมแม่ให้สร้างมาเพียงพอต่อความต้องการของลูกค่ะ แต่ถ้าแม่ไม่สามารถเอาลูกมาดูดเต้านมแม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามให้คุณแม่นะคะ เอาเครื่องปั๊มนมมาปั๊มกระตุ้นน้ำนมนะคะ แล้วก็มีวินัยในการปั๊มนะคะเนาะปั๊มทุก 3 ชั่วโมงนะคะเนาะปั๊มรอบละประมาณ 15-20 นาที ปั๊มนมเสร็จบีบนมด้วยมือตามต่อ ปั๊มนมให้ได้วันละ 8 ครั้งสม่ำเสมอแบบนี้ นมแม่ก็จะสร้างมาเพียงพอนะคะ ต่อความต้องการของลูกแม่ได้เช่นเดียวกัน